สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะมาแทงปาล์มครับ จะให้เขาให้อาจารย์มาสอนครับ ปาล์มปาล์มสาวปาล์มปาล์มหน่อยปาล์มหน่อยไหนเขาแทงยังไงดูตัวอย่างดิ อ๋อก็ต้องแต่งข้างด้วยนี่
ออกได้แล้วเนาะ
อ๋อออกได้แล้ว
แต่แบบนี้ไม่เอาออก
อ๋อ
แบบนี้ก็
แล้วเราทำแทงไง อ๋อที่นั่นน่ะขาดแล้วนะ อืม
อีกไหม
มีมีมีนี่เดี๋ยวฟังนี่ดิ
สุกวะนี่
อันนี้มีซุกนี่นี่ทางนี้ซุกอยู่ ขายได้ไหมเบน ขายได้บ่
ไม่ได้หรอก มันเล็กเกิน
อ๋ออันนี้
ถ้ามันมีทลายใหญ่ปนไปได้
นี่นี่อันหนึ่ง อ๋อเราเอาที่จำเป็น
ครับ
อ๋อ
อุ้ย
นี่ครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็ขายไม่ได้
เขาเอาลูกล่วง
อ๋อ
เล็กเกิน
ค่อยผสมเธอผสมอันใหญ่
ถ้ามันมีลายใหญ่ๆผสมไปได้อยู่
อ๋อ
มันมีแต่มันเล็กๆเขาไม่ซื้อหรอก
เขาไม่ซื้อ อืมต้นต้นนู่นละทางนู้นอีก
ใช่
เนี่ยต้นเนี่ยสองปีแล้ว โอ้ โดนฟันตัวนี้ เนี่ยต้นเนี่ยสองปีแล้วเต็มคอเลย
คนที่ไหนกับแบบฟัน
เออโดนใส่คนทำแนงกาแฟฟันไม่ฟันบบอกเลยวะ ยังยังมีอยู่
แบบนี้เอ๊ะถ้าเราเข้าทางนี้เอ๊ะมันจะลึกใช่ไหมล่ะ
อ๋อ แต่แล้วเขาแบบไหนบ้านี้
อันนี้ก็ต้องใส่ต้องเข้าทางนี้แล้วมั้ง
อ๋อ เออถ้าเป็นมันก็ที่เดียวเนาะ
ต้องเข้าทางนี้มันต้องระวังไง ถ้าเราแทงเลยเลยเกินเนี่ยทางนู้นมันจะขาด
อืม อ๋ออ๋อมันจะถูกมันจะเตลิดไปถูกทางนู้น
ครับ ครับแต่ความจริงแล้วมันต้องเข้าท่านี้
อืม
ความเป็นจริงแล้วมันต้องเข้าทางนี้
มันจะเข้าสวนนั้นเข็มนาฬิกาบ่
ไม่มันมัน
เรื่องแล้วแต่
มันมีไอ้ทางไอ้นั่นของมันอยู่
อืม
มันมีไอ้
นี่แท่งอันนี้ออกให้ดู
นี่
นี่อันเนี้ย นี่แหละเป็นตั้งแต่สองเป็นสองปีเลยดิต้นนี้ เป็นสองปีแล้ว เนี่ยเขาว่า อ๋ออย่างนี้ก็คือไม่ คือแทงทิ้งแทงควงได้ไม่ต้องไปสนใจ อืม
นี่แหละที่เขาหักดอกกันก็เพราะมันมีแล้วมันยากอย่างนี้แหละ
อืม
เลยหักดอกมันทิ้ง จะได้ไม่ต้อง
อ๋อ จะได้ไม่ต้อง
เป็นกังวล
อ๋อ
อ่ะ ตามจุดนี่หว่า ปาดแล้วหมายข่าวชั่วอยู่เลย
<laughs> เบียดแล้ววะที่ นี่ครับซุกถึงซุกควงอยู่นี่สองปี
ได้เลยนี่
อันอันอันนี้อันนี้เขาเรียกปาล์มไหมปาล์มกระเทย
เฮ้ย
อ๋อไม่มีคุณค่าไม่มีคุณภาพเลยจริงกัน อ๋ออันนี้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 เราแต่งได้เลยนี่นี่
ครับ
เราแทงออกได้เลย
ครับ
ถ้ามีดฟันได้ไหม
ได้ ฟันก็ได้แต่ว่า มันต้องระวังหน้ามันจะปักมือเท่านั้นแหละ
อ๋อถ้าแทงมันไกลอยู่
ครับ
อืม
มีดไอ้แย่เข้าไป
โอ้ต้นบักใหญ่จะเป็นกระเทยมันนี่ไหมโอ้ก็เห็นแต่คนเป็นกระเทยปาล์มก็เป็นกระเทย
ครับ
โอ้
ตรงนี้มันมีมดลูก
ตายเลยแบบนี้ต้นยังงามด้วยพี่น้องเลย
นี่แบบนี้ถ้ามีสักร้อยต้นตายเป็นลม
โอ้เสร็จเสร็จเสร็จนี่โชกุนครับโชกุน นี่ครับพี่น้องต้นนี้กระรก ต้นนี้ต้นนี้ไม่ใช่กระเทยครับ ยังไม่ได้มีเวลามาแต่งเลย เดี๋ยวให้มือแทงเขาทั้งแทงทั้งแต่ง นี่ครับ ประมาณสิบ สิบโลสิบกว่าโลครับ อันนี้เราก็เราเราก็แต่งทางได้ใช่ไหม
เนี่ยทางพวกนี้ตายตายเนี่ยมีดสับๆออกได้เลย
อืมเราไม่กล้าเนาะเขาว่าถ้าเอาออกมันจะโค่นไม่ใหญ่เราก็ปล่อยไว้ที
มันตายแล้ว
อ๋อถ้าตายเราเอาออกได้เลย
ครับไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะ
อืม
นี่เอาออกแต่ทางสดๆตังๆนี่
อ๋อ
ต่ำๆพวกนี้เอาออกได้เลยนี่
ไอ้ที่ว่าติดดินเอาออกได้เลย
ครับ
อ๋อ เออทีหลังจะได้แต่ง จะได้รู้
ของผมก็ออกไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
ออกได้เลยนี่
อ๋อเราเราเราเอาห่างจากต้นแค่ไหน ประมาณยี่สิบเซน
นี่ประมาณนี้แหละประมาณนี้
ประมาณยี่สิบเซน
เอาที่ง่ายๆที่ง่ายๆ
อืม ยี่สิบเซน
อย่าให้มันยาก
นี่ครับนี่เขามาสอนแทงปาล์มครับ เซียนนองเซียนนองมาสอน สอนแทงปาล์ม นี่ปีนเนี่ยเดือนหน้าจะได้เริ่มแทงเองแล้วพี่น้องจะได้ไปหาซื้อเสียมแล้วจะได้ไปหาซื้อเสียมแล้วเดือนหน้า อ๋อมันเข้าได้ถูกทาง
ไม่ กำลังห้าอยู่ว่ามันอยู่ทางไหนนี่
อ๋อ ว่าจะมันจะหยุดทวนเข็มนาฬิกาเลยดูทรง
ไม่ไม่ไม่แล้วแต่แต่ละต้นมันจะไอ้ มันจะเบ๊ไปทางไหน
อ๋อ
ไม่เหมือนกันไอ้
อันนี้ปาล์มเข้าปีสามนี่
ฮะ
เข้าปีสาม
ก็ประมาณนี้แล้วเนาะ สามปีอะ
ปีสาม นั่นแหละ นาน อืมอ๋อมันไม่จำเป็นต้องแทงทางเดี๋ยวนี้อันนี้ด้วยนี่ อันนี้นะ
แล้วก็เอา
เอาแทงออกแทงออกรถ
โอ้ น้อยเดียวเอง
น้อยเดี๋ยวก็จะแทงดูไง เสียงบกคมบ่
ความเสี่ยงมันน้อยไปหน่อย
อืม หนูหลายเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มือเก็บปาล์มหลวงมามาจัดการสิบโลสิบโล โลไทยโลแปดสิบนี่เอ้ยโลแปดบาทได้แปดสิบบาท
<laughs>
ในในเหล่าเขาคนหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ครับเสร็จแล้ว
นี่ นั่นก็อีกลายหนึ่ง
ไหน
นี่ไง
เอา
ทางนี้เก็บออกให้มันดีๆนะ
อ่าได้ได้จะกอง
ไอ้ แหลมนี่กว่าตะปูอีก
แมน
รองเท้าบูทยังกันไม่อยู่อ่ะ
นี่ยิง รองเท้าไปเรียบร้อยที่นี่
ครับ
เคยแล้วเคยแล้วโดนขนาดเราแต่งกระโดนยังโดนเฉยไปนี่ไหม นี่ครับ หนูเจาะเลยครับ
ไหนวะ
ให้เขาฮัดก่อนครับเดี๋ยวรอบหน้าจะแทงเองจะดูตัวอย่างไว้ ต้องใจเย็น
อืมแบบเนี้ย
อืม
แบบเนี้ยอย่าให้มันโดนทาง พยายามแย่ๆอย่าให้มันโดนทาง
อืม ต้องระวังนะเนาะแต่เสียมเสียมต้องเอาเล็กกว่านี้เนาะเอาสองนิ้วเนาะ
ให้มันบากต้อง เอาสักสามนิ้วอันนี้มันสี่นิ้ว
อ๋อ เสียมมีแล้วงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ครับพี่น้อง
มันสี่นิ้วมันใหญ่มันเสี่ยง
ครับมีเวลามีเวลาดูแค่นี้แหละพี่น้องไม่ได้มีเวลาหลายครับเวลาทำอย่างอื่นมันหลายโพด ก็เลย จัดดูสักสามสี่ต้นครับพี่น้องครับคลิปเนี่ยขอปิดคลิปแค่นี้แล้วพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง หนุมานลุยสวนนะครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย